เนี่ย แล้วถ้าข้อดุอานั้นเป็นน้องทานี่ไม่รู้ลืมเสียแล้วไหมนะโบกไว้นานเลยเวลายกมือ กี่แบบเลยวะ สองแบบ อ่าการยกมือข้อดุอานี่พี่น้องมีอยู่สองแบบ แบบแรกอับดอนประเสริฐที่สุด
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน นอในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง และ dan minta ampun olehmu daripada aku อัลลอฮฺตะอาลาว่าท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษ Minta ampun daripada aku จากกูจากฉันนี่ ถ้าใครขออภัยโทษ nescaya aku ampunkan bagimu นะแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาว่าฉันจะอภัยโทษให้กับท่าน ถ้าเราขอ ขออภัยโทษอิสติกฟาร์และก็เตาบัตเป็น เพราะนั้นเตาบัตนี้มันมีอยู่สองลักษณะ นอนหนึ่งสุนัตให้เราเตาบัต สองวาญิบบนเราต้องเตาบัต อ่านี่ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะสักมุมเอียดเอียด อ่ามุมเล็กๆย่อยๆอีเลยเราว่ายั่งกันเนอสุนัตไอเตาบัตนี่ สุนัตไอเตาบัตคือในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเรามีความผิดความบาปอะไรมั่งที่ค้างอยู่บนเรา เราไม่รู้นะถ้าเราไม่รู้นี่แหละสุนัตไอเตาบัตให้มา อันนี้สุนัตอัน แต่ถ้าเรารู้ชัดๆอยู่ว่าผิดของเราบาปนั้นบาปนี้บาปโนที่ค้างอยู่บนเรา ไอ้นี่ไม่ใช่สุนัตไอตอบัตเลยพี่น้องอันนี้วาญิบจะต้องตอบัต อ่าเนี่ยวาญิบจะต้องตอบัต อ่าถึงเราลองเช็คเลที่ว่าวาญิบหรือว่าสุนัต อย่างกันเลยนะไอ้ที่วาญิบต้องตอบัตเรานึกได้อยู่ชานบาปนั้นแล้วผิดนี้แล้วผิดโนนั้นนี้ฮะไอ้นี้วาญิบต้องตอบัต แต่พอนางนึกนึกนึกอีน่าเบื่อซาไม่ผิดเลย สมมตินึกไม่ออกแต่จริงมันผิดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเรานึกไม่ออกเลย อ่าอันนี้สุนัตให้เราตอบัต อ่าทำการอิสติกฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ เนาะ นะนั่นที่เรานึกไม่ออกนั้นก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันผิดว่ามันบาป แต่ถ้าเรารู้ ไอ้นี้วาญิบจะต้องตอบัตอ่า กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Dan apabila engkau minta daripada aku Allah เมื่อใดท่านร้องขอสิ่งต่างๆจากฉันนี้ nescaya aku perkenankan bagimu แน่นอนอัลลอฮ์ว่าฉันจะตอบรับ นะอุดอูนีอัสตาจิบลากุมที่ว่าอัลลอฮ์สั่งให้เราขอพี่น้อง แล้วอัลลอฮ์ก็รับตอบรับคำขอของเรา แต่นั่นแหละนะเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าหลักการขอนี่หัวใจหลักที่สำคัญนี้สองสามประการพี่น้อง หนึ่งก็คือเวลาขอนี่ ใจเราจะต้องจดจ่อมุ่งกับอัลลอฮ์ ในขณะที่ขอนั่นแหละ นะไม่ใช่ยกมือกันแล้วนะอัลลอฮุมมาปันนันปันนันปันนันนะใจไปข้างอื่นพี่น้องนะปากเราว่าไปข้างนึงใจเราว่าไปข้างนึงไอ้นี่อัลลอฮ์ก็ไม่รับ นะนบีบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่รับดุอามิงก้นบินกอฟีลินจากหัวใจที่ละเลย อย่างบางกันละบางที่เอ้ตัวมัมจัดมันก็ดุอาร้อยนะเราไปร้อยตรงนั้นเลยนะจิตใจเราไม่ได้ไปจดจ่อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่าหรือบางคนว่าตัวมัมจัดก็ดุอายาวนะชาติรับไปพลางอ่าใจก็ไม่ได้นึกอ่ากระเซ็ดลาว เนี่ย แล้วถ้าข้อดุอานั้นเป็นน้องทานี่ไม่รู้ลืมเสียแล้วไหมนะโบกไว้นานเลยเวลายกมือ กี่แบบเลยวะ สองแบบ อ่าการยกมือข้อดุอานี่พี่น้องมีอยู่สองแบบ แบบแรกอับดอนประเสริฐที่สุด แบบที่ว่าเรายกมาให้สองฝ่ามือนี่ติดกัน เนี่ยติดกันปะเนี่ย ยกมาคือเบอร์ระดับหัวบ่าของเราทั้งสอง ให้สองฝ่ามือติดกัน วิธีนี้ อับดอนประเสริฐเลือกกว่าวิธีที่สองคือสองฝ่ามือแยกกัน เราสังเกตได้เป็นน้องเวลา ตัวครูเทเรกมันข้อดูอานั่นนะ ตัวตัวครูนึงมาไม่ว่าอัลลอฮุมมายกกับปันนี้อ่าพอตัวครูนู้มาถึงมายังมันข้อดูอาตั้งกับปันนี้อ่ะก้องไข่โตกโรวาโน โทกทางโกพี่น้องนะโทกทางสอง แต่ไกฟิยัตวิธีที่อับดอนที่สุด ประเสริฐเลิศเลิศที่สุดก็คือ แบบ ให้มัน ชิดกันอ่าให้ชิดกัน เรียกระดับเบอร์กับสอง หัวบ่า นี่ถ้าหากว่าฮายัดที่เราขอจากอัลลอฮ์พี่น้องเป็น เป็นเป็นฮายัดธุระการขอโดยปกติ แต่ถ้าฮายัดด่วน ยาอัลลอฮ์นั่นดินค้าขายหมดแล้วดิธนาคารมาเอาเรื่องเลยไม่ตีอยู่เลยสมมติไปแล้วหรือโลกพันนั้นล้านพันนี้เดือดร้อนจังแล้วดิ ยกฟลือพี่น้องยกชนิดที่ว่าให้เห็นคนตายรักเร่นู่นเลย ยกให้ท่วมท่วมหัวไปเลย อ่าเนี่ย นะนั่นเลยที่ยบทำกลางคืนคนเดียวพี่น้องนะที่นั่งอยู่กลางมัสยิดนะอัลลอฮุมมายกเปิ้นหัวเดี๋ยวเปิ้นว่าอ่ะนาวว่าไม่รู้ว่าอะไรแล้วเนาะ นะนั่นเวลาเราตกดึกดึกดื่นดื่นเรายกขึ้น นอเรามายังฮายัดเรามายังตะฮัจญุดอะไรกันแล้วแต่ ฮายัดเรานี่ขนาดอย่างแรงพี่น้องสุนัตยิงก็ให้ยกสูงขึ้นไปอย่างแรง ฮายัดเรามากแต่ได้ยิงยกให้สูงเลื่อไปถึงกันนั้น อ่าเนี่ย อันคือทรงแบบนะ อ่าแบบชิดนะแล้วก็แบบ แยกอ่าได้ทั้งคู่ แต่ที่สำคัญเหลือไปกว่านั้นพี่น้องก็คือพุงของเราทองของเรา เสื้อผ้าของเรารถเรือของเราที่อยู่อาศัยของเราสิ่งเหล่านี้จะต้องไม่มีสิ่งที่ฮารัมเจือปน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทองของเราจะต้องไม่มีสิ่งที่ฮารัมตกลงไป แต่ถ้าหากว่าทองของเราเรายังกินของที่ฮารัมตกลงไปแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่รับดุอา อ่าเนี่ย อีไม่รู้เห็นว่าก็หายพี่น้อง อ่าโรเล่เลย อ่าหายนี่มันหายฟลือปานนั้นแหละ อืมเรารู้อยู่ว่ามันตกเหล็กสามตัวมาว่าซื้อนี่ <laughs> เส้นแล้วอีเสือหัวไม้เราเก่งกินทำนูรีนี่ครับเราเหมือนกันเลยพี่น้องเพราะว่า อ่าอาหารเหล่านั้นที่มาของเบียร์เรารู้แน่ชัดว่ามาจากเบียร์ที่ฮารัม อันนี้ครับเรา นะ อย่าไปสืบอย่าไปถามเลยนะบางทีเราทำไม่รู้เสียพี่น้องนะแต่จริงๆเรารู้อยู่ นะแต่ถ้าเรารู้แล้วนี้ นะเราก็กินไม่ได้เพราะถ้ากินลงไปแล้วพี่น้องมายังเราทำอัลลอฮ์ก็ไม่รับ ดูอาเราขออัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่รับ เนี่ย มันไม่คุ้มกับเนื้อวัวที่ร้อยกับปลาแห้งโลสิบห้าบาทยี่สิบบาทพี่น้องนะที่มันหาลายนี่เลือกเอาที่ฮาลาลคนว่า อ่า นั่นแหละอืมที่ว่าเราบางคนพี่น้องว่าอีโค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 นะอีโคโคจะจัด นะขี้คลานจานเลี้ยวนี่มันมันนี่ได้ง่าย แต่ว่าเราไม่ได้ลบมาเช็คตัวเราว่าเราโคนั้นอยู่ในลักษณะแบบไหน ไม่เยอะ ใจคงที่ไม่เตือตับจดโจไม่เวลาโค อ่าเนี่ย แล้วกะร่างกายของเรานี้ มีของฮารัมตกค้างอยู่ไหม อ่าถ้าเรากินของฮารัมตกค้างเราก็โตบัตพี่น้อง อ่าเราก็ซักฟอกเราก็อิสติกฟาร์โตบัตเราก็เคเคย นะเราก็แก้ไขมันมีหนทางแก้ไขทั้งหมด นะ เช่น อะไรล่ะไม่ว่าจะเป็น เรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องอย่าลืมพี่น้องอย่าคิดว่าอิสลามไม่มีทาง ทางแก้ไขหรือว่า ทางตันนี่ไม่มี นะให้เราจำไว้เลยว่าไม่มีคำว่าเป็นทางตัน แต่ว่าแล้วแต่ว่าเรามีช่องทางในการแก้ไขหรือไม่เท่านั้นเอง อ่าเนี่ย บางคนนึกว่า นะพอเดินไปถึงจุดที่มันตันนั้นก็คือนึกว่า อิสลามหมดหนทางเลยนะจริงๆแล้วไม่ใช่ยังหนทางแก้ไขทั้งหมด อ่าแต่ว่าในลักษณะเดียวกันเรื่องการแก้ไขดังกล่าวนี้ก็คือ เป็นการโซมจะปวดจุด อ่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะบอกต่อสาธารณชนได้ เป็นเรื่องเฉพาะส่วนตัวของแต่ละคน อ่าสามารถแก้ไขได้ อ่าสามารถแก้ไขได้ กอลันมุศอนนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเพราะฉะนั้นอ่าเราก็ต้องเช็คเลยพี่น้องนะ อืมแต่ก็หานี่อืมก็ว่ากาเหล็กนั่นกาเหล็กนี่ว่าไปเลยนะมันที่ก็รับรับอันอันนี้ไม่ได้พี่น้อง อ่านะแต่จริงยังถูกรบเลยนะนะพอรบนี้เอากันแล้วพี่น้องนะเอากันแล้ว นะเพราะมันเป็นเบียร์ดิชวะนะเบียร์การสื่อสิทธิ์กายเสียงพี่น้องก็คือ กฎหมายบ้านเมืองยังบอกว่าผิดกฎหมายอยู่พี่น้องอ่าลงเลยตา อ่าถึงในอิสลามเรานี่เรื่องอาดีนอินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิฮซาน นะอัลลอฮ์ใช้ให้เรามีความยุติธรรมเพราะนั้นเบี้ยตัวนี้ไปทำลายความยุติธรรมในสังคม จากผิดเป็นโทษโทษเป็นพิษ เนาะ จากผู้มีสิทธิ์กับผลัดนะผู้ไม่มีสิทธิ์กับได้เนี่ยเนี่ยก็เรียกเป็นเบี้ยที่ไป อ่าทำลายความยุติธรรมความเป็นจริงที่ควรที่จะเกิดขึ้น เนาะ เหงาเลยนะ บางคนว่าซอยไม้ฉันชายเป็นนี่เบียร์คิดอย่างฉันเยกไว้เปล่านึง อ่าเบียร์นี่ฉันไว้อ่าอีกเปล่านึงอ่าเหมือนกันพี่น้องอ่าเหมือนกัน อีเลยของก็หายที่เราแก้ไม่ตกพี่น้องก็หายจริงๆอะไรมันจะเราไปหลัก เขาหายนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า ลักษณะการหายนี่มันมีหลายรูปแบบ นะนะ ให้เซ็ตโกนพี่น้องให้เซ็ตโกนไม่ว่าอยู่บายบายที่นั่นนะถึงเน่งๆมันเอามาให้เรานี่อิสานาว่าไม่ให้ไม่เยอะ อ่าเนี่ย ก็คงจะเข้าใจเลยเนาะนะทุกคนนี่คือ อ่าเข้าใจนั่นแหละนะแต่ว่า โดยกับสิ่งที่มันโหลเลมพี่น้อง อืมตัดยางอยู่เสียวันไม่ได้แต่นะเสียพันอันนี้ให้ใจช่องที่พี่น้องได้แล้วห้าพันนี่นะ แป๊บเดียว ก็เลยเอามาจ่ายมาปนมาเศร้ากันลุละเบียร์ที่ฮาลาลเบียร์ที่ฮารามเนี่ยนะไปกันใหญ่เนาะ กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Dan taubat olehmu kepada aku อัลลอฮ์ว่าท่านทั้งหลายจงตอบัตเลต่อฉัน nescaya aku terimakan taubahmu แน่นอน อัลลอฮ์ตะอาลาว่าเคจะรับการตอบัตของเรา นะอินนัลลอฮะยะกบาลู เตาบะตัลอาบดีมาลัมยูกอรกิต ตราบใดเทโรไม่ถึงโลกหุลกุ้มโลกกระเดือกพี่น้อง นั่นแหละเราตอบัตอัลลอฮ์ตะอาลารับ ตอบัตและพี่น้องกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้เทบ้านก็ได้เทป่ายางก็ได้ตัดตัดยางไม่แดงนั่งปิ้งก้นยางอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นาซีมจะมาตอบัต ปิ้งก้นยางก็ได้ อุมัตของนบีมุฮัมมัดนี่สิทธิพิเศษมากอัลลอฮ์ให้นบีอาดัมนั่นแกแอบอิจฉาโบเราพี่น้อง แกตอบัตที่หนึ่งเสื้อผ้าไม้ฟาร์มว่าหลุดออกจากร่างกาย ชุด สวมใส่อาภรณ์ต่างๆในชรโกในชูโรในช่วงสวรรค์หลุดหมดพี่น้องบ่เราตอบัตเสื้อผ้ายังครบไม่หลุดลอยไปไหนอ่า เกตอบัตไม่ความว่าต้องผัดพรากเมียกับสามีต้องแยกจาก นะคนหนึ่งตกไปจุดดาคนหนึ่ง อ่าพี่น้อง อ่า
ผงชาคา
พบกันที่ตรงอารอฟะพวกกับเมียต้องเจกต้องอยากต้องต้องต้องจากกัน อ่าตัวดำว่า บัวเราละพี่น้อง อ่าตอบัดมาเมียยังครบโลกยังครบผัวยังครบ เนี่ย นี่เพราะฉะนั้นให้เราตอบัดนะแล้วก็อัลลอฮฺตะอาลากะรับแน่นอนอ่าแต่ว่านั่นแหละ ตราบใดที่ รุห์ไม่ถึงหุลกูมโลกกระเดือก แต่ถ้ามาลากันมุดจากชีวิตมาถึงนั้นแล้วเปล่าแล้วพี่น้อง อ่าถึงตอบัดกับเราแล้ว Dan pohon olehmu kepada aku อัลลอฮ์ว่าทานทั้งหลายจงร้องขอต่อฉันเถิดอัลลอฮ์ย้ำลาว่าให้ขอ nescaya aku berikan di kau แน่นอนฉันจะให้กับทานอย่างแน่นอน อืมถ้าเราขอ นะบางที่นี้สิ่งที่เราขอพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลาเห็นแล้วว่า จะให้สิ่งอื่นดูอาจจะดีว่านั้น อ่าก็มี บางที่เราขอสิบแต่ก็ให้ห้าเราก็อัลฮัมดุลิลละห์ อ่าถามว่าไสถามว่าห้านี้แสดงว่าอัลลอฮ์ตะอาลา เกโรดีแล้วว่าเหมาะสมกับเรา นะอย่างเหมือนซะลาบะพี่น้องนะซะลาบะนี่ไม้ปาตุงได้มายังพลัดกุนเมีย นะนบีถามมาเลยว่าเสยแต่ว่า อ่ามายังที่มันจิตไม่ก่อนนั้นกับเพื่อนก็อืมซะลาบะว่าไม้แล้วมันต้องเก็บลาแล้วเมียเมียทามายังไม้พาได้นงพี่น้องพลัดกัน อ่าก็เวียนเวียนให้นบีขอดูอาให้ที่ว่านบีว่าได้เลยผลนี้ ซาลาบะนี่อย่าลืมว่านาภาคของเคเหมือนกับวัวเขาอูฐนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวมันว่าเขาอูนนี่ก็เพราะว่าอูนเวลามันลงไหมเนี่ยว่าเขามันไปโต้กับ ดินกับอิฐกับปูนกับหินไปเนี่ย นาภาคซะลาบาเฮียนมันก็ว่าก็อูนสู้จุดอิบาดัตต่ออัลลอฮฺตะอาลานี่หมายความว่าเออ เนาะมายังมากอิบาดัตมาก อ่าผลสุดท้ายนะวนวนในนบีก็ดูอาหายนบีก็ก็หาย นะจนกระทั่งว่าฟุ้งเปะฟุ้งเกะนี่เป็นดอกไม้เมืองได้อยู่นั่นแหละ ย้ายจากพื้นที่ตรงนั้น นะเปะมาก อืมฟุ้งเกะฟุ้งเปะมาก วันศุกร์ได้มาทิ้งนะนัดนัดกะดีสุขขมาเลยพี่น้องเกิดนะเมหนึ่งสองเมหนึ่งสามบัดเนี่ยเต็มทองห้ายายเลยก็ไปแล้ว สุดสุดนบีส่งซอบัตไปเก็บซะกัต อ่าพอเพสี่สิบตัวต้องจ่ายซะกัตเลยพี่น้อง นะ ปรมาเลยนะมันได้จ่ายซะกัตเพแล้วยังส่งไม่ให้ดอกทีลากอยู่ สี่สิบตัวต้องจ่ายซะกัตแล้วซะละบาว่าเออกระจายซะกัตไปแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตะนะเดี๋ยวก่อนอ่าเอาลบไปเสียพอนบีส่งคนโนไปละว่าเดี๋ยวก่อน ซะละบะบายเบียง เนี่ยไม่ยอมจ่ายซะกัต อ่ารวยพนันเหงาเลยนะ อ่านะเพราะอัลลอฮฺตะอาลาเห็นแล้วว่า มันไม่เหมาะสมกับเราเลยสิ่งที่แกให้พี่น้องก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ อ่านั่นแหละเหมาะสมกับเราแล้วอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ที่นี่เลยก็ ตลอดไปยังเนาะบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังทางบ้านทุกๆท่าน นะทางช่องทาง นะ เฟซบุ๊กไลฟ์ก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาพี่น้องครับ เอาวันนี้นะขอประชาสัมพันธ์สักเรื่องหนึ่งพี่น้อง นะคงจะรบกวนพ่อแม่พี่น้องนะทุกๆท่านสักรอบหนึ่งแล้ว ในนามเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาที่ผมเลยกะที่ม่านน้องๆทำกันมานี้อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่ผ่านมา โนได้รับการร่วมมือนะสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดีแล้วก็สิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะในบางส่วนก็คือ นะมีหลายๆคนที่ได้รับผลประโยชน์นะจากตรงนี้ นะก็ถือว่า เป็นงานศาสนาชิ้นหนึ่ง แต่อยากจะพัฒนาพี่น้องครับต่อยอด นะงานชิ้นนี้ ให้ถึงกำลังที่สุดเท่าที่สามารถที่จะกระทำได้ ก็เลยอยากจะขอเรียน นะ ชี้แจงและก็ สนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องว่า อันในนามเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาโรนี่พี่น้องนะต้องการที่จะสร้างรถ โมบายเคลื่อนที่สักหนึ่งคัน หมายความว่าจอดหน้ามัสยิดเลยพี่น้องนะยิ่งมาเทนูเลยนะไม่ต้องยกเบรกลังนะเรียงซ้ายหนึ่งสองสามสี่อยู่ นะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ อ๋อ อีโยดสักต่อใดได้ ผมก็คิดแล้วคิดลาพี่น้องไม่รู้จีบอกหรือ แต่ว่าเส้นว่าบาทนั้นซานาว่าโซมกันนะไม่ไม่ไหวพี่น้อง เลยกระทั่งงบประมาณเอาไว้ว่าคาดว่าคงจะ ราวประมาณสักเจ็ดเซน เนาะสักเจ็ดเซนบาทพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ อ่ามือสองนี่พอที่จะดำเนินการได้แล้ว คำว่านักมาพี่น้องยอดเจ็ดเซนพอฟังยอดแล้วนี่นักพี่น้อง นะ ผมก็ไม่รู้ที่ทำหรือนะ แต่พ่อเฉลี่ยจริงๆพี่น้องที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาพี่น้องไม่ต่ำจากเซเบิ้ลคน เซเบิ้ลคนพี่น้องครับนะคนละยี่สิบบาทบ่ายๆเลย เนาะแต่ไม่รู้ที่เอาเปลือยี่สิบบาทนี่พี่น้องนะไม่ต้องมาก เนาะยี่สิบบาทนี่ก็ เซเบิ้ลคนพี่น้องแปดเซน อันนี้เราตั้งงบประมาณไว้เจ็ดแสนบาท เปรียบเสมือนไม้ซึ่งไม้ไม้ซุ่งโทนหนึ่งพี่น้องที่ใหญ่มาก เพราะนั้นเราหลากสี่ห้าคนสิบคนนี่ไม่รอดนะแต่ถ้าเราทางเพนช่วยกันหลากผลักดันสนับสนุนเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ นะคงจะสร้างประโยชน์ให้กับนะสังคมได้ตลอดไป กะขอเรียนเชิญเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่นี่และกับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกท่าน รวมสนับสนุนกันในงานตรงนี้ให้เหลียวเซ็ตแท็กซี่ เนาะ และก็เชิญรวมมาบริจาคได้ตามหมายเลขบัญชีเหมือนเดิมพี่น้อง ของธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง นะพี่น้องติดตามเล่ได้ใต้คลิปข้างล่าง นะแต่ละคลิปที่ออกไป จะมีเลขบัญชีอยู่ตรงนั้น นะไกรสอนยีสมันไม่ใช่ชื่อผมนั่นพี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวบนเปลี่ยนชื่อนามสกุลอื่นเสียแล้วเลย ก็คือนี่แหละนะของนี้นะอ่าผู้ช่วยเลขานี่พี่น้องนะดำเนินทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพูดถึงตามราคาค่าตัวเลวนี่พี่น้อง ไม่ต่ำเดือนละห้าเบิร์น ค่าตัวจริงๆในการตัดคลิปในการเรียบเรียงในการตัดต่อในการลงพื้นที่ เนาะถ้าแผนกหนักข้าวก็แบ่งคนละแผนกพี่น้องเงินเดือนคนละสองเบิร์นของเราคนเดียวทำได้หมดพี่น้อง ตั้งแต่ยกลังเบกลังโทษไส้ไฟถ้าเป็นผมผมว่าทำไม่ได้พี่น้องปวดแท้ตึงเก็บ อ่าเก็บตึงก็ไม่ความว่าเอามาตึงใช้ เนี่ยเพราะนั้นถ้าได้รถโมบายเคลื่อนที่ตรงนี้อินชาอัลลอฮ์พี่น้องความสะดวก นะหลายๆอย่าง นะก็หวังว่ารบกวนเวลาพ่อแม่พี่น้องนะเพียงเท่านี้นะแล้วหวังว่าอินชาอัลลอฮ์ นะแต่ละครั้งยอดสนับสนุนจะขึ้นให้เป็นรายวันทุกวันพี่น้องได้เห็นว่า ครบตามจำนวนนู้นแหละเนาะ เอ๊ะแล้วกี่วันได้ครบอย่าถามผมเลยพี่น้องนะ ขึ้นไปอยู่นั่นเลยพี่น้องครบตัวใดก็ค่อยปลดบกลงนะอ่าแล้วพอเต็มบกก็ค่อยปลดลง นะก็ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run.
Under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun.